สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี ไปทำการแก้ไขปัญหาเรื่องของเครื่องตัดหญ้าไม่มีกำลังเวลาเครื่องตัดหญ้าไปโดนกอหญ้าแล้วมันไม่หมุนนะครับเพื่อนๆนะมีอาการกินน้ำมันต้องใช้รอบเครื่องที่สูงนะครับใบมีดมันถึงจะหมุนใบมีดมันถึงจะทำงาน นะครับวันนี้จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปดูแนวทางการแก้ไขในสไตล์บ้านๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี จริงๆแล้วซื้อใส่ใหม่ก็ สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับกับอุปกรณ์ชิ้นดังต่อไปนี้นะครับทุกท่าน วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาทำการย้ำคลัตช์นะครับเพราะว่าผ้าคลัตช์มันหมดถึงเนื้ออลูมิเนียมอย่างนี้เลยนะครับอ่าไอตัวเงาๆก็คืออลูมิเนียมนะผ้าคลัตช์เป็นเนื้อสีดำนะครับทีนี้ปัญหามันเกิดอยู่ตรงที่ว่าวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์นะครับพรุ่งนี้วันจันทร์ก็จริงครับแต่ว่ามันเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับวันเข้าพรรษานะครับอ่าทีนี้จะไปซื้ออะไรร้านอะไรไม่เปิดแน่ๆจะสั่งก็ไม่ทันอยู่แล้วต้องใช้งานนะครับเราก็เอาผ้าเบรกเนี่ยนะที่เห็นถืออยู่ตอนนี้ก็คือผ้าเบรกของมอไซค์นั่นเองนะผ้าเบรกดำนะครับเราเอาผ้าเบรกดำมาทำการเจียแต่งให้เข้ารูปให้โค้งเข้ารูปนะครับแล้วก็ เราใช้เป็นกาวร้อนนะครับหยอดให้ติดกันนะอันนี้นะครับสองชิ้นนี้เราได้ทำเสร็จสับเรียบร้อยนะครับสองก้อนนี้นะครับอ่าก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะ ชั้นในก็จะเป็นการหยอดกาวร้อนนะครับอ่าชั้นนอกก็จะเป็นกาวประเภทอ่าอีบ็อกซี่กาวมหาอุดนะครับอ่าทาซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งรอบนะครับทุกท่านนะนี่นะครับก็เป็นแนวทางของเรานะครับแนวทางการแก้ไขปัญหานะครับเพื่อนๆเมื่อคลัตช์ลื่นคลัตช์หมดจริงๆแล้วซื้อใหม่มันก็ไม่กี่กระตังหรอกแต่ว่าวันนี้มันเป็นวันหยุดนะครับวันหยุดเราไม่มีร้านอะไรที่จะไปซื้อแล้วนะครับอ่าแต่เขาก็ต้องใช้งานนะครับอ่าช่วงนี้จะเป็นช่วง ตัดต้นข้าวนะครับตัดต้นข้าวตัดต้นหญ้านะครับก่อนที่ฝนจะตกมาอีกรอบหนึ่งนะอันนี้นะครับอ่าเรากำลังทำการหยอดกาวแล้วก็ใช้ครีมล็อกนะครับบีบไว้แบบนี้กาวก็กาวร้อนธรรมดาเรานี่แหละนะครับทุกท่านอ่าแล้วก็ใช้ครีมล็อกบีบไว้ในลักษณะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับเพื่อนๆทีนี้เมื่อนะครับคลัตช์ปกตินะครับอันนี้เราประกอบเข้าไปแล้วนะ เมื่อคลัตช์ปกติสังเกตใบพัดนะครับอ่าใบมีดมันจะหมุนตามแรงเฉื่อยแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือเครื่องตัดหญ้านะครับมันจะหมุนตามรอบเดินเบาเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับเพื่อนๆนะ นี่แหละนะครับวิธีการทำงานของเราเราทำงานกันสดๆแบบนี้ คลิปนี้ขออนุญาตนะครับตัดอ่าครอบออกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อป้องกันปัญหาคลิปซ้ำนะ อันนี้เราได้ทำการตัดหญ้าบริเวณหลังร้านของเรานี่แหละนะครับ อ่าเราตัดหญ้าหลังร้านนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ทำการ test คลัตช์นั่นแหละนะครับ test ดูว่า อ่ากาวร้อนที่เราหยอดเข้าไปนะครับกาวมหาอุดกาวอีบ็อกซี่ที่เราทาเข้าไปมันจะทนความร้อนได้ไหมทนการเสียดสีได้ไหมนะครับอันนี้เรา test สิบห้า นาทีเร่งเครื่อง เอาแบบสุดๆไปเลยนะครับทุกท่านนะ ทั้งกอหญ้าทั้งโดนกำแพงอะไรบ้างแหละนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเป็นการ test งานจริงๆนะครับนี่ก็คือหน้างานของเราเวลาเราทำงานเราจะทำการ test แบบนี้ทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์อ่าไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้าเครื่องพ่นยาหรือว่ามอไซค์นะครับอ่าเราทำเสร็จเราก็จะ test งานแบบนี้ อันนี้ test สิบห้า นาทีนะครับตัดแถวๆนี้แหละนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าผ่านนะครับใครจะเอาไปเป็นแนวทาง ใครจะทำตามก็ไม่ได้หวงแหนวิชาไม่มีลิขสิทธิ์เฮ็ดโลดเด้อไผขยันเฮ็ดก็เฮ็ดไป